เลี้ยงเด็กน้อยสาม เลี้ยงแฝดก็คนละคนเลยเด้ คนต่อคนเลย แล้วก็
จักคน แฝดสอง
แฝดสอง แล้วก็
ผู้หญิงติ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
เขาเพิ่นคือเฮ็ดได้ค่ะ
จ้ะ บัดนี้อีกคนหนึ่ง อันลูกของลูกชายใหญ่ลาว ชื่อลินิน ตาฮัก ตาฮักเด้ ผู้หญิงคนเดียว เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดอีกเด้ไหม เฮ็ดอีก เฮ็ดเอาผู้ชาย แบบว่าได้ผู้หญิงแล้วสิเฮ็ดเอาผู้ชาย ลูกชายใหญ่ลาวน่ะ อันนี้ก็ได้ขวบกว่าแล้วเด้
ลูกชายใหญ่ลาวก็ได้แล้ว
ได้ขวบกว่าแล้ว ลินินนี่เด้ ลูกสาว บัดนี้เลยสิเฮ็ดอีก เอาคนใหญ่ เอาคน โอ้ เอาผู้ชาย เอาคนน้อย ผู้ใหญ่ได้แล้วเป็นแม่หญิง แบบว่าย้านมันจั่งบ่ผิดหวัง แบบว่าเฮ็ดเอาเลยจั่งซี้นะ
เพิ่นเอาเงินไปเฮ็ดเลย
แม่น เฮ็ดเอาเลย คันสมมุติว่ามีอีกก็แบบว่า หาได้แม่หญิงซี้นะ บ่อยากเสียเวลาจั่งซี้นะ เฮ็ดเอา
เอาเทื่อหนึ่งเพิ่นได้สองคนเลยติ
อัน เพิ่นเฮ็ดเอา แต่ว่าอันตอน
ผู้นี้นะ
ลูกชายหลานเฮ็ดได้สองเลยเด้ เพราะว่าเฮ็ดแฝดเนาะ
กะสิเอาผู้หญิงกับผู้ชายเลยบ่
แม่น ก็ได้เลยเด้ แต่ว่าอันผู้นี้เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้นี่บ่ได้เฮ็ดแฝด เฮ็ดเอาผู้ชายผู้เดียว เพราะว่าได้แม่หญิงแล้ว
เพิ่นเฮ็ดจั่งใด
ดีเนาะ แม่น เก่งเนาะซั่นน่ะ
เก่งเนาะ เพิ่นมี
อันนี้ตาฮัก ตาฮัก อันตุ๊ปุซะ
เอากะสิตุ๊ปุเนาะ มึงพ้องแม่
ตุ๊ปุ เออ
อ้วนนะ
อ้วนตุ๊ปุ
ขาวๆ ซั่นเนาะ คือเนาะ
ขาว ขาว ยิ้มปุ้ยๆ อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ทันขาวปานใดดอก เห็นไหม
ติ
แม่น แต่ว่าตอนน้อยๆ ตอนที่หนูเห็นคลอดใหม่ๆ น่ะ
ขาวบ่
ดำ ดำ
โอ้ ดำ
เป็นผิวดำ อันอาซอเลยว่าหน่อย อันสีผิวคือพ่อมันแต่น้อยเลยว่าซั่นว่า บัดใหญ่มามันขาวกว่าหมู่แล้วว่ะ เออ ตอนนี้น้อยเป็นผิวจั่งซี้ล่ะ
ใหญ่ไปเท่าใด งามไปเท่าใด
ขาว ขาวบ่ค่ะ
ผิวขาว
ผิวดีดี ผิวบุ๋มผิวดี ลูกลาวผิวดีสุคน ลูกไผ่ก็ผิวดี
ดี บ่เห็นจักเทื่อ
ลูกไผ่ผิวดี
ไผ่เพิ่นน่ะ
ฝ้ายกับอันแนน
ดี
จ้า
คนใสคนทาง
ฝ้ายนี่ลูกไอ้ใหญ่ คนกรุงเทพฯ เบิด ไอ้ผู้อันแนนนี่ลูกไผ่หล่าที่ได้แฝด
ผู้แฝดสองนี่
แม่น
ได้ 4 เดือนเนี่ย
แม่น ลูกไผ่ก็มีแต่ผู้ผิวดีดี มีแต่ผู้เว้าม่วนนี่ไหม
เว้าดีบ่คักติ
โอ้ย เว้าดี เว้าม่วน
บัดลูกของพ่อใหญ่นี่คือเว้าหมาบ่เนี่ย
อันลูกเฒ่าอัน
พ่อใหญ่เฮียนใกล้ๆ กันนั่นน่ะ ใกล้เฮียไก่น่ะ
โอ้
หัวโล้นนะขาย
ผู้ชายแม่นบ่
เออ ผักขาย
อ๋อ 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 ที่ในผักแม่นบ่ ขายในผักหั่นติ
เออ บ่ดี
เอาแต่งงานไป
บ่ทันมีผัวเมียจักคน อ้า หน่วยมึงมันกินเลียดเดียวไหม
เพิ่นมีลูกจักคน